เริ่มเตรียมงานนะครับ สวัสดีครับยุกินะครับตั้งแต่พรุ่งนี้ขายของที่ศูนย์ธุรกิจนะครับผม มีเสื้อยืดใหม่ก็เยอะโปสเตอร์ใหม่ก็เยอะสินค้าใหม่ก็เยอะนะครับผม
บูธเท่าไหร่คะบูธเท่าไหร่คะ
เบอร์Q06
06
โอฮานามิอาร์ตสตูดิโอนะครับผมลองดูลองดูลองดูขอให้โชคดีๆนะครับผมみんなまたねบ๊ายบาย。